สวัสดีครับเพื่อน เรายังอยู่ในวาระนะครับเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะครับ ประเภทสองสีนะ ประเภทสองสี ในรัชกาลที่ 9 เรา นะ คือที่ผมบอกนะครับว่า ในพระรัชสมัยพระองค์ท่านเนี่ย มีหลายวาระ นะฮะหลายวาระหลายแบบ นะเพื่อนๆค่อยๆศึกษากันไปคนไหนที่เข้ามาดูแล้วเอ้ยอยากจะย้อนไปดูแต่ละปีแต่ละรุ่นแต่ละแบบก็ย้อนไปดูข้างหลังได้ นะผมทำมาตั้งแต่เหรียญ1 บาทละเหรียญ1 บาท2 บาท5 บาท10 บาทที่ระลึก นะครับแล้วก็มาถึงวาระ10 บาท2สีที่ระลึกอีก นะมันยังมีอีกเยอะนะครับมันยังมีอีกเยอะคนไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก คนไหนที่ยังไม่ได้ติดตาม นะก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ข้อมูลดีๆให้กับ เพื่อนๆได้รับทราบกัน ในคลิป วิดีโอผมใน EP หรือว่าใน ช่องผมเนี่ยผมก็จะนำเสนอทั้งในเรื่องของแง่ ข้อมูลข่าวสารในเรื่องของ การใช้ชีวิตหรือการเตือนสติการทำอะไรให้มันมี นะชีวิตเรามันมีการ เปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเนี่ยก็เอามาเล่าเอามาสู่กันฟังนะ ทั้งในเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองสำคัญสำคัญหรือว่าเหตุการณ์ที่ นะอันน่าสะเทือนใจอะไรแล้วแต่ที่เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ในหน้า สื่อสารต่างๆก็เอามาเล่าเอามาบอก นะแต่หลักๆนั่นคืออยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้ามารับฟังในเรื่องการใช้ชีวิต การดำรงชีวิต ซึ่ง นะที่ผ่านมาผมก็พูดถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ทำยังไงให้เราเปลี่ยนแปลงและทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้น ถ้าเมื่อไหร่เรายังไม่คิดเปลี่ยนแปลงตัวเองเราไม่คิดเปลี่ยนแปลงในเรื่องนะ การใช้ชีวิตเราเนี่ย มันก็จะจมอยู่กับความทุกข์ความลำบาก นะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ผมบอกมันไม่ได้บอกว่าคุณอายุต้องให้เด็กเปลี่ยนแปลงมาหาเราหรือเราต้องเปลี่ยน คือทุกอย่างมันเปลี่ยนได้หมดแหละครับทั้งแก่ทั้งหนุ่มทั้งสาวทั้งเด็กถ้าเราบอกวิธีความคิดเขาให้มันถูกต้อง นะ เขาก็จะไม่โดนใครหลอก เมื่อชีวิตทุกคนเนี่ยมันผ่านมาเนี่ยมันจะต้องมีทั้งทุกข์ทั้งสุข นะครับมีทุกข์มีสุข มันคู่กันไง ไม่มีใครมีความสุขตลอดเวลาหรอก นะจะเป็นพระมหากษัตริย์เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินหรือจะเป็นมหาเศรษฐียากจนมีจนเหมือนกัน ไอ้ความรู้สึกอย่างเงี้ย นะเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่มันเป็นสัจธรรมอ่ะ สุขกับทุกข์กับสุข คู่กัน มันทุกข์วันนี้สุขวันนี้ทุกข์วันนี้สุขสลับกันไปอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีสุขถาวร ไม่มีทุกข์ถาวร นะครับ มันมีการสลับปรับเปลี่ยนกัน เข้าใจไหม ทำไมทุกคนต้องบอกว่าเฮ้ย มันเปลี่ยนตัวเฮ้ยมันเปลี่ยนยากนะทำเนี่ยมันไม่ยากครับมันต้องฝึก การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ยากต้องเปลี่ยนที่ตัวเราก่อน เปลี่ยนความคิดเราอันดับแรกก่อน เมื่อความคิดเราเปลี่ยนการกระทำเราก็ต้องเปลี่ยนต่อ เฮ้ยเราไม่เอาแล้วเว้ยแบบนี้เว้ยแบบนี้มันไม่ดีก็อย่าไปทำมันอย่าไปคิดถึงมัน ถูกไหม ฉะนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงสำคัญ เปลี่ยนที่ตัวเรา เพราะตัวเราเนี่ยมารู้ว่าเราเป็นอะไรอยู่เราคิดอะไรอยู่เราทำอะไรอยู่ เราอย่าไปมุ่งหวังเปลี่ยนแปลงคนอื่นให้คิดเห็นเหมือนเราให้ทำตามเรา ยาก ถ้าเมื่อไหร่เราชนะใจตัวเอง เราชนะทุกอย่างได้หมดผมจะบอกให้ พระพุทธเจ้าบอกว่าเอ้ยคนเราเนี่ยนะ ทำอะไรก็ทำหูเหมือนเก่ง ชนะทุกคนเวลาไปคิดอะไรทำอะไรก็สรุปความสำเร็จชนะแต่ ชนะอะไรไม่ได้ ชนะใจตัวเองไงแพ้ความกิเลสเนี่ย แพ้ความอยากแพ้ตัณหาแพ้ทุกอย่างเพราะตัวเราแบบมันไม่ชนะใจเราถ้าเราเมื่อไหร่เราชนะใจเราเราก็จะเป็นคนที่แบบ สบายละ อะไรมันก็มากระทบกระเทือนเรา ฉะนั้นนะครับจิตใจของเราหรือจิตของเราเนี่ย เราต้องเอาชนะเราต้องคอนโทรลเขาให้อยู่อย่าให้เขาออกนอกกรอบถ้าเมื่อไหร่เขาคิดนอกกรอบเขาทำอะไรนอกกรอบเนี่ย มันก็จะทำให้การกระทำของเราเนี่ยออกนอก ระบบวิจารณ์ควบคุม จิตเราต้องชนะให้ได้ชนะตัวเราแล้วอยากเลิกไอ้นี้เฮ้ยผมอยากจะเลิกเหล้าผมอยากจะเลิกบุหรี่ ผมอยากจะไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดีละผมอยากจะทำก็คือบังคับใจให้เราให้ได้ เมื่อคุณบังคับจิตของเราบังคับใจเราได้เราก็ชนะตัวเราได้เมื่อเราชนะตัวเราได้เราก็คอนโทรลระบบต่างๆได้ในตัวเราเราก็จะไม่ไปคล้อยตามในสิ่งที่มันเกิดขึ้น รอบๆข้างตัวเรา นะโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันต่อ EP หน้าเพื่อนๆนะวันนี้เราดูเหรียญต่อ นะครับเหรียญนี้เนี่ยนะเป็นเหรียญที่ ออกในวาระเห็นไหมครับ พระชนมายุของพระองค์ท่าน6 รอบนี่ก็ตาสัญลักษณ์ตรงนี้ก็สวยนะผมจะบอกให้ เห็นไหม ตรานี้ก็สวยเห็นไหม เป็นพปลแต่ว่า มีการออกแบบที่สวยท่านเรื่อจะเห็นนะฮะเวลาออกรอบนะเวลาสมัยก่อนเราขับรถไปต่างจังหวัดท่านก็จะเห็นตราอย่างเงี้ย นะเป็นซุ้มประตูเป็นอะไรอย่างเงี้ยประดับประดาไปทั่วทุกประเทศนะไอ้ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยอ่ะในปี6 รอบเนี่ย6 รอบคืออายุพระองค์ท่าน72 พรรษานะ ท่านจะเห็นตราสัญลักษณ์อย่างเงี้ยแล้วก็มี การประดับประดาไปทั่ว ทุกที่ของประเทศไทย นะครับเนี่ยสวยงามมากเพื่อนๆเห็นไหม อย่างเงี้ยนะครับเจอให้เก็บเพื่อนๆเก็บก็ที่ผมบอกอะสภาพมันต้องโอเคนะสวยๆหน่อยยิ่งดี เก็บยังไงก็เป็นเงินเพราะว่าอะไรเพราะเอาเงินเก็บเงินเก็บเป็นเงินก็คือการออมเงินเห็นไหม ลักษณะอย่างนี้ก็ราคาก็ ยังไม่แพงนะครับเป็นหลักสิบอยู่ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า นะ คลิปนี้เอาประมาณนี้สวัสดีครับ